ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ผลการปฏิบัติที่สำคัญห่วงระหว่างวันที่ 1-17 มกราคม 2564 ในห่วงวันที่ 1-17 มกราคม 2564 ไม่มีภารกิจเสด็จในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ด้านความคืบหน้า คดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ คดีที่น่าสนใจในพื้นที่ที่ยังจับกุมตัวไม่ได้ เกิดคดี 7 ราย จับได้ 5 ราย หลบหนีหมายจับ 1 ราย ยังไม่รู้ตัวผู้กระทำผิด 1 ราย คดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ สถานีตำรวจภูธรร่อนพิบูล เหตุฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต วันที่ 13 มกราคม ขณะที่นางสมใจรักเสมอผู้ตายอยู่ภายในบ้าน ได้ถูกนายธนงหรือปานคงดำ อายุ 49 ปี ใช้อาวุธปืนลูกซองยิง กระสุนถูกบริเวณราวนมและแขน เสียชีวิตในเวลาต่อมา สาเหตุขัดแย้งกันเรื่องที่ดิน และทะเลาะวิวาทกันเป็นเวลานาน ศาลจังหวัดทุ่งสงได้อนุมัติหมายจับนายธนงคงดำ ขณะนี้หลบหนีหมายจับ คดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ สถานีตำรวจภูธรลานสกา เหตุหรือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ยังไม่รู้ตัวผู้กระทำผิด วันที่ 13 มกราคม ที่บ้านเนินจำปาหมู่ที่ 7 ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช พบศพนายนิติวัฒน์พงพรหมอายุ 34 ปี ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง เข้าที่ลำคอด้านซ้าย นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ ตรวจสอบพบปอนรองกระสุนปืนพลาสติกจำนวน 2 ชิ้น กระเป๋าสะพายสีดำ 1 ใบ พบยาบ้า 169 เม็ด ยาไอซ์ 6 ถุง น้ำหนักรวม 12 กรัม และเงินจำนวน 1,340 บาท สอบสวนเบื้องต้น ผู้ตายมีประวัติจำหน่ายยาเสพติดและเสพยาเสพติด การสืบสวนสอบสวนยังไม่รู้ตัวผู้กระทำผิด คดีจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ น่าสนใจตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2563 ถึง 17 มกราคม 2564 คดีที่ 1 จับกุมยาเสพติดของกลางยาบ้า 172,000 เม็ด 22 ธันวาคม 2563 ตำรวจตระเวนชายแดน 416 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี จับกุมนายรามชุมทอง พร้อมด้วยของกลางยาบ้า 95,000 เม็ด สืบสวนสอบสวนขยายผล พบยาเสพติดดังกล่าว รับมาจากนายสมโพธิคงทอง พักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช วางแผนทำการล่อซื้อ นายสมโพธิคงทอง ตรวจพบยาบ้าจำนวน 50,000 เม็ดในกระเป๋าสะพาย รับสารภาพยังมียาบ้าอยู่อีกจำนวนหนึ่ง ซุกซ่อนอยู่ที่โรงเก็บของข้างบ้านพักที่ตำบลพรหมโลกอำเภอพรหมคีรี ตรวจค้นพบยาบ้าอีกจำนวน 122,000 เม็ด รวมยาบ้าที่ตรวจยึดทั้งหมด 172,000 เม็ด คดีที่ 2 จับกุมยาเสพติดของกลางยาบ้า 112,900 เม็ด 4 มกราคม ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งใหญ่ รับแจ้งจากสายลับ มีการนัดส่งมอบยาเสพติด บริเวณริมถนนสายเอเชีย 41 ถึงเวลานัดหมาย มีรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่นดีแม็กสีบลอนด์ นายวรุษรอดประชุมเป็นผู้ขับขี่ ตรวจค้นภายในรถ พบยาบ้า 112,900 เม็ด บรรจุในถุงสีดำวางอยู่ภายในรถ คดีที่ 3 จับกุมยาเสพติดของกลางยาบ้า 134,000 เม็ด 10 มกราคม 2564 ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง ตรวจค้นพบนายธีรพงษ์เพชรแก้มแก้ว ภายในรถพบยาบ้า 418 เม็ด และไอซ์ 29.19 กรัม ซักถามขยายผลยังมียาเสพติดอีกจำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่ที่ขนำในสวนยางพาราอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน 134,000 เม็ด บรรจุอยู่ในถุงฝังดินข้างขนำ วันที่ 13 มกราคม 2564 พลตำรวจตรีธรรมนูญประยืนยง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช แถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ตามแผนพิทักษ์ราษฎร์ป้องภัยประชาชน ระหว่างวันที่ 4-9 มกราคม 2564 ผลการจับกุมตามพรบอาวุธปืนจำนวน 23 ราย 23 คน 1. จับกุมอาวุธปืนไม่มีทะเบียนจำนวน 15 ราย อาวุธปืนจำนวน 15 กระบอก 2. จับกุมเครื่องกระสุนจำนวน 8 ราย รวมเครื่องกระสุนจำนวน 44 นัด ผลการจับกุมเกี่ยวกับยาเสพติด จับกุมตัวนายธีรพงษ์เพชรแก้มแก้ว นางสาวสุทธิดาสมทรง และนายชาญกิจศรีสุขใส ข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่ายด้วยผิดกฎหมาย มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 134,418 เม็ด ไอซ์จำนวน 29.19 กรัม และอาวุธปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติ ขนาด .45 จำนวน 1 กระบอก ยึดทรัพย์ ตามพรบมาตรการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พุทธศักราช 2534 คดีที่ 4 จับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ 3 หมาย คืบหน้าคดีอาญาที่ 329/2563 ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และมีอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต ติดตามจับกลุ่มนายชัยชยันหรือเค หนวลมุสิก ผู้ต้องหา ใช้อาวุธปืนยิงนายเปรมศักดิ์ศรีสินเสียชีวิต เหตุเกิดที่ถนนสายสวนโชน้ำช้าหมู่ 1 ตำบลควนทอง อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช 17 มกราคม พันตำรวจเอกประวิตรเองชวน ผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันจับกลุ่มนายชัยชยันหรือเค หนวลมุสิก พร้อมตรวจยึดสิ่งของผิดกฎหมายหลายรายการ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรขนอมทำหนังสืออายัดตัวผู้ต้องหา แจ้งสถานีตำรวจภูธรพนม ด้านการปฏิบัติในภาพรวมของตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่มีปัญหาอุปสรรคและข้อขัดข้อง ทางนี้ยังคงยึดมั่นและตระหนักในนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 อย่างเข้มแข็ง